สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะคะ ที่เราจะนำเอาเรื่องราว ไอเดียหรือว่าข้อมูลที่น่าสนใจมาย่อยให้ฟังกันแบบเข้มข้นเข้าใจง่ายๆ เหมือนมีทางลัดเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามีไอเดียธุรกิจอันหนึงที่น่าสนใจมาก มันผสมเรื่องที่เราคุ้นเคยอย่างกาแฟ เข้ากับเรื่องที่แบบหลายคนกำลังมองหาคือการดูแลใจ ซึ่งน่าจะตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองมากๆเลยค่ะตอนนี้
ครับผม
ไอเดียนี้ที่มาที่ไปก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นการตกผลึกมาจากประสบการณ์จริงเลยค่ะ ในการให้คำปรึกษาทั้งเรื่องชีวิต เรื่องธุรกิจ โดยเฉพาะการตลาดการเงินในครอบครัว
อือฮึ
ซึ่งเป็นข้อมูลจากอาจารย์มงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์ ท่านเป็นโหรที่ปรึกษาธุรกิจมาเกิน 16 ปีแล้วค่ะ ก็จะคลุกคลีกับปัญหาจริงความต้องการลึกๆของคน โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะ ที่มันกระทบไปถึงความสัมพันธ์ในบ้านเลย
ครับ เรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ประเด็นที่เราจะมาขุดคุ้ยลงลึกกันวันเนี้ยก็คือแนวคิดธุรกิจ Coffee Heart ค่ะ กับคอนเซปต์ The Listening Bar ของ Six Sense Cafe สโลแกนเขาก็น่าสนใจนะคะ กาแฟของคุณรับฟังเสมอ
อืม
ฟังดูเหมือนง่ายๆ แต่ว่าน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ จริง ๆ สิ่งที่ทำให้คอนเซปต์นี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือ มันไม่ได้มองแค่การขายกาแฟหรือเครื่องดื่มนะครับ แต่มันเหมือนพยายามจะสร้างพื้นที่พักพิงทางอารมณ์ขึ้นมา
พื้นที่พักพิงทางอารมณ์
ครับท่ามกลางชีวิตเมืองที่มันวุ่นวาย ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะขาดหายไป และหลายคนก็โหยหาอยู่ลึกๆ โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับ
โอเค งั้นเรามาลองแกะกล่องไอเดียนี้กันเลยดีกว่าค่ะ หัวใจหลักจริง ๆ ของ The Listening Bar เนี่ย เท่าที่ดูข้อมูลมานะคะ มันไม่ใช่เรื่องเมล็ดกาแฟพิเศษอะไรหรือสูตรลับ
ครับ
แต่เป็นบริการที่เรียกว่าการรับฟังอย่างใส่ใจ หรือ mindful listening อะค่ะ กาแฟหอมๆ กลายเป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปสู่บริการตรงนี้มากกว่า
จุดนี้ผมว่าเฉียบคมมากนะ ในทางธุรกิจ คือมองเห็น pain point หรือความต้องการที่ซ่อนอยู่ของคนยุคนี้จริง ๆ
ค่ะ
คือยุคดิจิตอลเราเชื่อมต่อกันตลอดเวลาก็จริง แต่หลายคนกลับรู้สึกโดดเดี่ยว เครียดสะสม แล้วก็ต้องการใครสักคนหรือพื้นที่สักแห่งที่แบบรับฟังความรู้สึกจริง ๆ ได้โดยไม่มีการตัดสิน
อือหือ
หรือไม่ต้องมีคำแนะนำที่ไม่ได้ขอ ซึ่ง The Listening Bar เนี่ยเขาพยายามจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ
อ๋อ แสดงว่ากาแฟนี้เหมือนเป็นตัวเปิดบทสนทนาชั้นดีเลยนะคะ ทำให้คนรู้สึกสบายใจที่จะเข้ามา แล้วก็นำไปสู่ประสบการณ์ที่มันลึกกว่านั้น คือการได้ระบายแล้วมีคนฟังจริงๆ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
ซึ่งก็นำมาสู่จุดที่คิดว่าน่าจะสร้างความแตกต่างได้มากที่สุดเลยค่ะ คือบทบาทของบาริสต้าที่นี่
ครับผม
เขาไม่ใช่แค่พนักงานชงกาแฟตามสั่ง แต่ถูกวางตัวให้เป็นเหมือนผู้รับฟังมืออาชีพ professional listener หรืออาจจะเรียกว่าเป็นเพื่อนรับฟังชั่วคราวอะไรแบบนั้นได้ไหมคะ
ประมาณนั้นได้เลยครับ แต่ต้องเน้นย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าบทบาทนี้ไม่ใช่การเป็นนักจิตบำบัดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชที่จะมาแก้ปัญหาชีวิต แต่คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางความรู้สึกขึ้นมา ในช่วงเวลาสั้นๆ อาจจะแค่ 5 นาที 10 นาทีต่อคน ระหว่างรอกาแฟหรือตอนดื่มกาแฟทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เออ ที่นี่มีคนพร้อมฟังฉันจริง ๆ โดยไม่มีการตัดสินถูกผิด หรือแบบพยายามเข้ามาแก้ไขอะไรให้ เป็นแค่การรับฟังอย่างเข้าใจแล้วก็ใส่ใจจริงๆอะครับ
อ๋อ การรับฟังแบบนี้นี่เองนะคะ ที่มันสร้างปฏิสัมพันธ์ที่มีความหมาย แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็อาจจะช่วยเปลี่ยนวันแย่ๆของใครบางคนให้ดีขึ้นได้เลย
ครับผม
เหมือนคุณค่าของกาแฟแก้วนั้นมันไม่ได้จบแค่รสชาติ แต่รวมถึงการดูแลทางใจที่ได้รับไปด้วย
ใช่ครับ มันเหมือนเปลี่ยนจากแค่ transaction การซื้อขายกาแฟธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
ให้กลายเป็นการแลกเปลี่ยนทางความรู้สึก หรือ emotional exchange ซึ่งตรงเนี้ยแหละครับ ที่มันสร้างความผูกพันได้ลึกซึ้งกว่าเยอะเลย
แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาหลักๆ เลยค่ะ
อือฮึยังไงบ้างครับ
ช่วงแรกนะคะคือช่วงเช้าหรือ Morning Boost Ritual ค่ะ กิจวัตรเติมพลังยามเช้า อันนี้กลุ่มเป้าหมายชัดเจนมาก คือคนทำงาน นักธุรกิจ ฟรีแลนซ์หรือใครก็ตามที่กำลังจะออกไปสู้กับวันใหม่
ครับ ต้องการพลัง
ใช่ค่ะ ต้องการพลังใจ ต้องการความฮึกเหิมนิด ๆ ก่อนเริ่มงาน
ครับผม
บทสนทนาช่วงเช้าก็เลยจะเน้นไปที่การสร้างพลังบวก การช่วยให้ลูกค้าได้ตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่ทำได้จริง หรือปลุกความเชื่อมั่น ลองนึกภาพตามนะคะ บาริสต้าอาจจะชงกาแฟไป คุยไปเบา ๆ ด้วยคำถามเปิดทางบวก เช่น เช้านี้มีเรื่องอะไรที่ตั้งใจจะทำให้สำเร็จเป็นพิเศษไหมคะ ให้กาแฟแก้วนี้ช่วยเติมพลังให้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ
อือหือดีจังครับ
หรือถ้าลูกค้าเปรยๆมาว่า โอ๊ย วันนี้มีประชุมใหญ่ ตื่นเต้นจังเลย บาริสต้าที่ train มาแล้ว ก็จะไม่ใช่แค่พูดว่าสู้ๆนะคะ
ครับ
แต่อาจจะรับฟังแล้วสะท้อนกลับอย่างเข้าใจ เช่น สัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นเลยค่ะ แสดงว่าประชุมนี้สำคัญกับคุณมากๆเลยนะคะ ความตื่นเต้นนี้ล่ะค่ะคือพลัง ลองใช้มันผลักดันดู ขอให้กาแฟแก้วนี้ส่งพลังดีๆ ให้ มั่นใจว่าทำได้เยี่ยมแน่ค่ะ อะไรทำนองนี้ค่ะ
โอ้โห มันเหมือนช่วยเปลี่ยนมุมมองจากความกังวลให้เป็นความใส่ใจ ความมุ่งมั่นแทนครับ
การออกแบบ Morning Boost Ritual แบบนี้ ถ้ามองในภาพใหญ่ ๆ นะครับ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสมอทางอารมณ์ หรือ emotional anchor ให้กับวันใหม่เลย
สมอทางอารมณ์
ครับ ในยุคที่หลายคนตื่นมาก็รู้สึกท่วมท้น กดดันแล้ว การได้เริ่มวันด้วยปฏิสัมพันธ์บวกเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้รับคำพูดดี ๆ ที่ช่วยเสริมกำลังใจ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ
ครับ
แต่มันส่งผลต่อจิตใจแล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานทั้งวันได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เป็นการลงทุนทางอารมณ์ที่คุ้มค่ามาก
แล้วก็ยังมีไอเดียเสริมเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยนะครับ เช่นอาจจะมีโหลแก้วใส่ Intention card หรือการ์ดตั้งเป้าหมาย ให้ลูกค้าสุ่มหยิบ เหมือนเป็นคำทำนายข้อคิดประจำวัน อ๋อ เป็นกิมมิค
ใช่ค่ะ สร้างกิมมิกน่ารักๆ ให้ลูกค้ารู้สึกดี อยากกลับมาเริ่มวันใหม่ที่นี่อีก จนกลายเป็นกิจวัตรไปเลย
ครับผม
ฟังดูเป็นช่วงเช้าที่สดใสดีนะคะ แต่พอตกเย็นอารมณ์เปลี่ยนเลยค่ะ บรรยากาศเป้าหมาย เปลี่ยนไปหมด เข้าสู่ช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงค่ำดึก หรือ evening sanctuary พื้นที่พักพิงใจยามค่ำคืน
ครับ
กลุ่มเป้าหมายก็เปลี่ยนไป อาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศเพิ่งเลิกงาน คนทำงานบริการที่เจออะไรมาทั้งวัน หรือใครก็ตามที่รู้สึกเหนื่อยล้า อยากจะทิ้งความหนักอึ้งไว้ก่อนกลับบ้าน
อือหือ
บรรยากาศร้านช่วงนี้ก็จะปรับเลยค่ะ แสงไฟอาจจะสลัวลง เพลงก็จะผ่อนคลายมากขึ้น
ครับ
เป้าหมายการสนทนาไม่ใช่ปลุกพลังแล้ว แต่เป็นการ release acceptance แล้วก็ comfort
อ๋อ release acceptance comfort
ใช่ค่ะ บาริสต้าก็จะถูกฝึกให้เป็นนักสังเกตที่ดีขึ้น อ่านภาษากายลูกค้า แล้วก็เริ่มคุยอย่างนุ่มนวล เข้าอกเข้าใจ เช่น ดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันที่ยาวนานสำหรับคุณเลยนะคะ หรือให้เครื่องดื่มอุ่นๆ แก้วนี้ช่วยปลอบประโลมใจนะคะ มีอะไรอยากระบายหรือวางทิ้งไว้ที่นี่ก่อนกลับบ้านไหมคะ เรายินดีรับฟัง
ครับผม
ทักษะสำคัญสุดๆ ของบาริสต้าช่วง Evening Sanctuary นี่คือการเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ ค่ะ อาจจะใช้หลัก 80-20
80 20
ค่ะ คือตั้งใจฟัง 80%แล้วก็พูดเท่าที่จำเป็นจริง ๆ แค่ 20%
อ๋อ ครับครับ
ใช้เทคนิคการฟังอย่างตั้งใจ เช่น สบตาอย่างอ่อนโยน พยักหน้าตอบรับเป็นระยะ ใช้คำสั้นๆ อืม ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เพื่อแสดงว่าเราตามเรื่องอยู่
ครับ
แล้วก็อาจจะใช้คำถามปลายเปิดที่ไม่ชี้นำ เช่น แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ หรือมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นคะ เพื่อช่วยให้ลูกค้าได้สำรวจระบายความรู้สึกตัวเองออกมา โดยไม่มีการแทรกแซงด้วยความคิดเห็นหรือคำแนะนำสั่งสอนอะไรเลยค่ะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ การฟังในช่วง Evening Sanctuary เนี่ย คือการฟังเพื่อให้ลูกค้าได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น
อือหือ
การที่บาริสต้าทำหน้าที่แค่สะท้อนความรู้สึก หรืออยู่ตรงนั้นเพื่อรับฟังอย่างไม่ตัดสิน มันเป็นการเปิดพื้นที่ให้ลูกค้าได้เชื่อมต่อกับอารมณ์ตัวเองจริง ๆ ครับ ซึ่งบ่อยครั้งเลยนะ กระบวนการที่ได้พูดได้ระบายออกมา โดยมีคนฟังอย่างปลอดภัยนี่แหละ
ค่ะ
คือการเยียวยาที่ดีที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีทางออกหรือคำตอบเสมอไปด้วยซ้ำ
แล้วการปิดท้ายบทสนทนาก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ต้องเป็นการปิดที่อบอุ่น ให้ความรู้สึกเหมือนได้รับการโอบกอดทางใจ
ครับ เช่น ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่วันนี้เลือกมาแบ่งปันเรื่องราวกับเรา คุณเก่งมากเลยนะที่ผ่านเรื่องต่างๆ ในวันนี้มาได้ ขอให้ได้พักผ่อนเต็มที่ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้จะต้องเป็นวันที่สดใสกว่าเดิมค่ะ อะไรแบบนี้ครับ เป็นการส่งท้ายที่เติมพลังใจ
ใช่ค่ะ การปิดท้ายที่ให้ความรู้สึกบวก แล้วก็ให้กำลังใจแบบนี้ ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากกลับมาที่พื้นที่ปลอดภัยแห่งนี้อีกเมื่อต้องการ ฟังดูเหมือนเป็นคอนเซปต์ที่ต้องพึ่งพาคนหรือตัวบาริสต้าผู้รับฟังนี่ มาก ๆ เลยนะคะ และแบบนี้จะควบคุมคุณภาพหรือหาคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมได้ยังไงคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมาก
จุดนี้ทางผู้คิดค้นไอเดียเขาก็ทราบดีค่ะ แล้วก็เน้นย้ำเลยว่าโมเดลนี้จะสำเร็จได้ไม่ใช่การเสี่ยงโชคหาพนักงาน แต่ต้องมีระบบในการสร้างและรักษาบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างจริงจังเลย
อ๋อ มีระบบรองรับ
ใช่ค่ะ เริ่มตั้งแต่กระบวนการการคัดเลือกหรือ recruitment เลย ที่จะต่างจากร้านกาแฟทั่วไป ไม่ได้มองแค่ชงกาแฟอร่อยหน้าตาดี
ครับ
แต่จะเน้นหาคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ สูง พูดง่ายๆก็คือความสามารถในการเข้าใจ รับรู้จัดการอารมณ์ตัวเองและคนอื่นได้เหมาะสม มีวุฒิภาวะ ทัศนคติบวก และที่สำคัญคือ ต้องมีใจรักบริการ แล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นเป็นพื้นฐานเลยค่ะ อาจจะมองหาคนที่มีพื้นฐานความเข้าใจจิตวิทยาเบื้องต้น หรือมีประสบการณ์งานที่ต้องใช้ทักษะสื่อสารรับมือกับอารมณ์คนมาก
เช่นใครบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ๆ เช่น นักศึกษาจิตวิทยาที่อยากหาประสบการณ์ อดีตพนักงานดูแลลูกค้าสัมพันธ์ระดับสูงๆหน่อย หรือแม้แต่คนที่เคยผ่านการอบรมโคชชิ่งมาบ้าง ก็อาจจะเหมาะค่ะ
อ๋อ ครับครับ น่าสนใจมาก การคัดเลือกนี่ก็แค่ด่านแรกนะครับ ด่านที่สำคัญแล้วก็ท้าทายกว่าคือการฝึกอบรมหรือ intensive training ที่ต้องเข้มข้นแล้วก็แตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไปมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ ต้องต่างแน่
นอกจาก hard skills พื้นฐานอย่างการชงกาแฟให้อร่อยตามมาตรฐานแล้วเนี่ย หัวใจหลักจะอยู่ที่การพัฒนา soft skills ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับบทบาทผู้รับฟังนี่โดยเฉพาะเลยครับ
ๆ มีอะไรบ้างคะ soft skills ที่ว่าเนี่ย
หลักสูตร soft skills นี่ต้องครอบคลุมหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือทักษะการฟังอย่างลึกซึ้ง หรือ deep listening ซึ่งไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงนะ แต่คือฟังเพื่อจับความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ อ่านภาษากายเข้าใจบริบทโดยรวม
อือหือลึกซึ้งจริง
ครับ อย่างที่ 2 คือหลักการให้คำปรึกษาเบื้องต้น Basic Counseling Principles ไม่ใช่เพื่อเป็นนักจิตวิทยานะครับ แต่เพื่อให้รู้วิธีรับมือกับบทสนทนาที่อาจจะละเอียดอ่อน หรือมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเหมาะสม ไม่ทำให้สถานการณ์แย่ลง
ๆ ค่ะ
และส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆมากๆเลยคือการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน หรือ crucial boundary setting ครับ อันนี้สำคัญมาก
กำหนดขอบเขต
ใช่ครับ บาริสต้าต้องถูกฝึกให้เข้าใจจริง ๆ ว่า บทบาทตัวเองคือผู้รับฟัง ไม่ใช่ผู้แก้ไขปัญหา ไม่ใช่นักบำบัด
ค่ะ ต้องชัดเจน
ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เรื่องของลูกค้ามันเกินขอบเขตความสามารถของเราแล้ว และต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนในการส่งต่อ หรือ referral ลูกค้า ไปหาผู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมได้อย่างนุ่มนวลไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกแย่ ซึ่งการกำหนดขอบเขตนี้ไม่ใช่แค่ปกป้องลูกค้านะครับ แต่ปกป้องตัวบาริสต้าเองด้วย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
นอกจากนี้หลักสูตรยังต้องรวมเรื่องการดูแลตนเองและป้องกันภาวะหมดไฟ self care and burnout prevention ด้วยนะครับ
สำคัญเลยค่ะ
เพราะการต้องมารับฟังเรื่องราวหลาย ๆ สุขทุกข์เศร้าเครียดทุกวัน มันกระทบจิตใจบาริสต้าแน่นอน พวกเขาต้องมีเครื่องมือ มีทักษะในการจัดการอารมณ์ตัวเอง รู้จักวิธีผ่อนคลาย แล้วก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากองค์กรอย่างต่อเนื่องด้วยครับ เพื่อให้ทำงานนี้ได้อย่างยั่งยืน
โอ้โห ฟังดูแล้วการเป็นบาริสต้าที่นี่นี่ไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ ต้องทั้งชงกาแฟเก่ง แล้วก็เข้าใจคนอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ
นอกจากเรื่องคนแล้วเหมือนในข้อมูลจะพูดถึงการออกแบบพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ มีพูดถึงเหมือนกัน
ค่ะ มีการพูดถึงการออกแบบเคาน์เตอร์บาร์หรือบาร์สนทนา ที่อาจจะต้องมีระยะห่างหรือมุมที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวนิดนึง ให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ ปลอดภัยที่จะเปิดใจคุย ไม่รู้สึกว่าถูกคนอื่นจ้องอยู่
ครับ สร้างบรรยากาศ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีแนวคิดเรื่องการนำเทคโนโลยีมาช่วย เช่นระบบจองคิวสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน
อ๋อ จองคิวคุยได้ด้วย
ค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเวลาที่แน่นอน หรืออยากคุยในประเด็นที่อาจจะใช้เวลานานกว่าปกตินิดหน่อย เพื่อให้ร้านบริหารจัดการทรัพยากร เวลาของบาริสต้าได้ดีขึ้น แล้วก็รับประกันคุณภาพของการรับฟังได้ด้วยค่ะ
ครับ เป็นระบบที่ดี
ฟังมาทั้งหมดแล้ว ทั้งคอนเซปต์ บริการ การคัดเลือก ฝึกอบรม การออกแบบพื้นที่คำถามคือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในเชิงธุรกิจล่ะคะ การลงทุนกับ The Listening Bar เนี่ยมันคุ้มค่า หรือมีโอกาสเติบโตได้จริงแค่ไหนคะ
ครับ ในมุมมองของนักลงทุนหรือผู้ประกอบการนะครับ ผมมองว่านี่เป็นโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจมาก ๆ ในยุคนี้เลย ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะ อย่างแรกเลย มันตอบโจทย์ปัญหาที่จริงและใหญ่ของสังคม
ค่ะ ปัญหาจริง
ครับ คือเรื่องความเหงา ความเครียด ความต้องการการเชื่อมต่อทางอารมณ์ที่แท้จริง ธุรกิจที่แก้ปัญหาจริงได้เนี่ย ยังไงก็มีโอกาสเติบโตครับ
ค่ะ
2. คือการสร้างแบรนด์ที่ไม่ใช่แค่ขายสินค้า แต่ขายความหมาย ขายประสบการณ์ทางอารมณ์ ซึ่งสร้างความแตกต่างได้ชัดเจนมาก ในตลาดร้านกาแฟที่แข่งกันดุเดือดตอนนี้
อือหือ
การมีเรื่องราวที่ส่งพลัง มีจุดยืนที่ชัดเจนในการรับฟังเนี่ยทำให้แบรนด์เป็นที่จดจำแล้วก็มีความหมายกับผู้บริโภคมากกว่าแค่รสชาติกาแฟหรือโปรโมชั่นลดราคา
จริงค่ะ มันสร้างความผูกพันได้มากกว่า
ใช่ครับ 3. คือศักยภาพในการสร้างฐานลูกค้าที่ภักดีอย่างแท้จริง หรือ True Brand Loyalty ลูกค้าไม่ได้กลับมาเพราะส่วนลด แต่กลับมาเพราะความรู้สึกดีๆ ความผูกพันทางใจ ประสบการณ์ที่ได้รับ
ค่ะ
ซึ่งความภักดีแบบนี้มันแข็งแกร่งกว่า แล้วก็นำไปสู่การบอกต่อหรือ word of mouth marketing ที่ทรงพลังมาก ลูกค้าที่รู้สึกดีจะกลายเป็นเหมือน brand ambassador ให้เราไปโดยธรรมชาติเลยครับ
อือหือ
4. นี่คือโอกาสในการเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market ที่มีกำลังซื้อ แล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณค่าทางใจมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
กลุ่มนี้มีอยู่จริง
ครับ
คนกลุ่มนี้ยินดีจ่ายแพงขึ้นเพื่อแลกกับประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการทางอารมณ์ของเขา ซึ่งเป็นตลาดที่ยังมีช่องว่างแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตสูง โดยเฉพาะในสังคมเมือง
ค่ะ
และสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดในระยะยาวเลยนะครับ คือการนำเสนอคุณค่าที่เทคโนโลยีอย่าง AI หรือหุ่นยนต์มันทดแทนไม่ได้ง่าย ๆ นั่นคือการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์ หรือ human connection
Human Connection ค่ะ
ครับ ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ การรับฟังอย่างแท้จริง ในโลกที่ทุกอย่างกำลังเป็นอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เป็นมนุษย์เนี่ยแหละครับ จะยิ่งมีค่าแล้วก็เป็นที่โหยหามากขึ้น
ฟังดูมีเหตุผลแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เป็นการมองเห็นโอกาสในสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปจริง ๆ ซึ่งถ้าเชื่อมกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่อมงกุฎตกผลึกไอเดียนี้จากประสบการณ์ ให้คำปรึกษา ก็อาจจะเหมือนเป็นการชี้ช่องทาง หรือสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังมองหาทางออก หรือธุรกิจใหม่ๆ ท่ามกลางเศรษฐกิจที่อาจจะดูท้าทาย ให้ลองหันมามองธุรกิจที่เน้นคุณค่าความเป็นมนุษย์ แล้วก็แก้ปัญหาทางสังคมจริง ๆ ดูบ้างนะคะ
ครับผม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ
สรุปได้ว่า Coffee Heart The Listening Bar เป็นแนวคิดคาเฟ่ที่ยกระดับบริการไปอีกขั้นเลยค่ะ โดยมีการรับฟังอย่างใส่ใจเป็นหัวใจสำคัญ สร้างพื้นที่ปลอดภัย เยียวยาทางอารมณ์ให้คนเมือง ผ่านบาริสต้าผู้รับฟัง ที่ไม่ใช่แค่คนชงกาแฟ แต่เป็นคนที่ผ่านการคัดเลือกฝึกฝนมาอย่างดี เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมีความหมายแม้ในเวลาสั้น ๆ ค่ะ
ครับ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า นอกจากร้านกาแฟแล้วเนี่ย แนวคิดในการประสานความเป็นมนุษย์ ความเชื่อมต่อทางใจเข้าไปในโมเดลธุรกิจแบบเนี้ยจะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจบริการประเภทอื่น ๆ ได้อีกไหมอย่างไรบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
หรือว่าสังคมของเราโดยรวมกำลังต้องการพื้นที่รับฟังแบบนี้มากขึ้นจริง ๆ ในรูปแบบไหนบ้าง อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าจะนำไปขบคิดต่อยอดกันได้อีกเยอะเลยครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ และอย่างที่เล่าไปตอนต้นนะคะว่าไอเดีย Coffee Heart The Listening Bar เนี่ยมีที่มาจากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของอมงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์ ซึ่งท่านก็มักจะมีไอเดียหรือที่ท่านเรียกว่า Win Master Plan
Win Master Plan
ใช่ค่ะ หมายถึงแผนกลยุทธ์หรือแนวคิดธุรกิจที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดี เพื่อช่วยให้คนหรือธุรกิจประสบความสำเร็จออกมาแบ่งปันอยู่เสมอๆค่ะ
ครับผม
สำหรับท่านผู้ฟังที่รู้สึกว่าแนวคิดแบบนี้มันจุดประกายอะไรบางอย่าง หรือกำลังมองหาไอเดียใหม่ๆ ไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง หรือแม้แต่หาทางออกให้สถานการณ์ชีวิตการเงินปัจจุบัน อยากจะแนะนำให้ลองติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือไอเดียดีๆ อื่น ๆ จากแหล่งที่มาโดยตรงเลยค่ะ ที่เว็บไซต์ www.mongkut.com นะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ อาจจะได้เจอ Win Master Plan ที่ใช่ก็ได้
ครับผม
การติดตามแหล่งข้อมูลดีๆ แบบนี้ก็เหมือนกับการลงทุนในความรู้ ที่จะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ ๆ ได้เสมอค่ะ
ครับ เป็นประโยชน์มากครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และให้แรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ